ฮีตหนึ่งนั้นพอถึงเดือนเจ็ดแล้วจงพากันบูชาราช ฝูงหมู่เทพเหล่านั้นบูชาแท้สู่พาย ตลอดไปฮอดอ้ายอาฮักใหญ่มเหสัก ทั้งหลักเมืองสู่หนบูชาเจ้า พากันเอาใจตั้งทำตามฮีตเก่า นิมนต์สังฆเจ้าซำฮะแท้สวดมนต์ ให้ฝูงคนเมืองนั้นทำกันอย่าได้ห่าง สูตรซำฮะเมืองอย่าค้าง สิเสียเศร้าต่ำสูญ ทุกข์สิแล่นวุ่นวุ่นมาโฮมใส่เต็มเมือง มันสิเคืองคำขัดต่ำลงสูญเศร้า ให้เจ้าทำตามนี้แนวเฮาสิกล่าว จั่งสิสุขอยู่สร้างสวรรค์ฟ้าเกิ่งกัน ทุกหมื่นห้อยสั้นบ่ว่ามีพาน ปานกับเมืองสวรรค์สุขเกิ่งกันเทียมได้ บ้านนาอ้อเป็นหมู่บ้านที่เก่าแก่ ก่อตั้งได้ประมาณสามร้อยปีมาแล้ว มีวัฒนธรรมประเพณีเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในสังคม เรียกกันว่า ฮีตสิบสอง เป็นประเพณีสิบสองเดือน ที่ชาวบ้านนาอ้อปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างช้านาน โดยเฉพาะฮีตที่เจ็ด บุญซำฮะ จัดทำขึ้นมีจุดประสงค์เพื่อปัดรังควานและขับไล่เสนียดจันไร ตลอดถึงเหล่าภูตผีปีศาจหรือสิ่งชั่วร้ายให้ออกไปจากหมู่บ้าน บุญซำฮะบ้านนาอ้อจะมีความแตกต่างจากหมู่บ้านอื่น มีการจัดงานเพียงหนึ่งวันเท่านั้น จะทำกันในเดือนเจ็ดหลังจากบุญบั้งไฟเสร็จ กำนันผู้ใหญ่บ้านเรียกประชุมลูกบ้าน แล้วให้กวนจ้ำเป็นผู้กำหนดวัน มีสถานที่ประกอบพิธีกรรมที่สำคัญอยู่สามที่คือ หนองศาลา ศาลเจ้าบ้าน และวัดศรีจันทร์ แต่ละสถานที่นั้นมีการประกอบพิธีกรรมที่แตกต่างกันไป ดังนี้ บริเวณหนองศาลา หนองน้ำบริเวณหน้าวัดถ้ำผาปู่ ซึ่งชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นหนองน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์ มีดวงวิญญาณของเจ้าปู่สิงสถิตอยู่ เวลาหกนาฬิกา ชาวบ้านจะมาทำการเซ่นไหว้ดวงวิญญาณผีบรรพบุรุษ หรือชาวบ้านเรียกว่า เบิกหนองศาลา ประกอบด้วย หัวหมูหนึ่งหัว เหล้าขาวหนึ่งขวด สำรับพาข้าวหนึ่งพา ข้าวเหนียวหนึ่งกระติบ น้ำหนึ่งขวด จอกส้ม จอกหวาน หมาก พลู บุหรี่ น้ำส้ม โดยมีกวนจ้ำ นางเทียม นางแต่ง เป็นผู้นำในการประกอบพิธี มีข้อห้ามอยู่ว่า เมื่อเซ่นไหว้เสร็จแล้ว ห้ามนำเครื่องเซ่นไหว้กลับบ้าน ข้าวน้ำที่เหลือให้บูชาไว้ตามต้นไม้ เวลาประมาณสิบนาฬิกา กวนจ้ำ นางเทียม นางแต่ง ผู้สูงอายุ ผู้นำชุมชน พร้อมด้วยชาวบ้าน ได้มาพร้อมกันที่วัดศรีจันทร์ เพื่อที่จะแต่งเครื่องซำฮะ โดยมีการแบ่งหน้าที่กัน ดังนี้ นางแต่งจะมีหน้าที่จัดเตรียมเครื่องซำฮะ เครื่องคาย ประกอบด้วย ขันห้า ขันแปด ห่อนิมนต์ เงินห้าสลึง เหล้าขาว น้ำหอม ถือว่านางแต่งเป็นแม่งานหลักที่สำคัญ ห้ามมิให้ขาดตกบกพร่อง ผู้ชายจะมีหน้าที่จับตอกไม้ไผ่ เพื่อที่จะทำธงช่อ ธงชัย เฝือเลา เฝือคา กระทงหลวง บานตาแหลว ก่อเจดีย์ทราย และกวนจ้ำจะทำพิธีบวชเจดีย์ทราย ส่วนผู้หญิงมีหน้าที่ในการห่อหมากพลู บุหรี่ เมี่ยง จอกส้ม จอกหวาน ด้ายสายสิญจน์ เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกา กวนจ้ำ นางเทียม นางแต่ง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ชาวบ้าน พร้อมกันที่ศาลเจ้าบ้าน หรือเรียกว่า ดอนหอ เพื่อจะอัญเชิญดวงวิญญาณของเจ้าบ้าน คือ เจ้าปู่คำแดง พร้อมด้วยสมุน เข้าทรง เพื่อจะทำการขับไล่ดวงวิญญาณภูตผีร้ายต่างๆ ให้ออกไปจากบ้านเมือง โดยมีร่างทรงเจ้าปู่ ดังนี้ เจ้าปู่คำแดง เจ้าพ่อคำแพง เจ้าพ่อเป้ง เจ้าพ่อยอย เจ้าพ่อคำเหล็ก เจ้าพ่อป่องสายใจ และมีร่างทรงบ้านท่ามะนาว และบ้านท่าวังแคน มาร่วมในการขับไล่ด้วย คือ เจ้าปู่นาคี เจ้าพ่อบุญมี เจ้าพ่อสมศรี เจ้าพ่อสมซื่น และเจ้าพ่อวงพระจันทร์ เมื่อเข้าทรงเสร็จแล้ว ร่างทรงเจ้าปู่จะฟ้อนรำรอบศาลสามรอบ เพื่อเอาฤกษ์เอาชัย ในขณะที่แห่นั้น มีการบรรเลงดนตรีประกอบด้วย แคน ฆ้อง กลอง กวนจ้ำจะถือขันคายซำฮะ ร่างทรงเจ้าปู่จะถือดาบ บางองค์ถือปืน และมีสมุนถือองค์ช้าง องค์ม้า แห่ตามไปด้วย เมื่อแห่มาถึงวัดศรีจันทร์ เจ้าปู่จะทำการปลุกเสกด้ายสายสิญจน์ เฝือเลา เฝือคา กินเทียน กินเหล้าขาว หรือชาวบ้านเรียกว่า ขี่ม้าบักเขียว ที่ผามข้างโบสถ์วัดศรีจันทร์ เสร็จแล้วฟ้อนรำรอบอุโบสถวัดศรีจันทร์ สามรอบ จึงจะออกซำฮะขับไล่ผีตามหมู่บ้าน โดยมีการแบ่งสายกันไป ส่วนร่างทรงองค์ไหนจะได้ไปเส้นทางสายใด ขึ้นอยู่กับเจ้าปู่คำแดง จะเป็นผู้บัญชาการสั่ง ในขณะที่มีการขับไล่ผีไปนั้น ผู้ร่วมขบวนจะจุดประทัดใช้ไม้เคาะตามรั้วไปด้วย เมื่อเจ้าปู่ซำฮะถึงหน้าบ้านของใคร เจ้าของบ้านจะเอาข้าวเหนียว จ้ำเนื้อจ้ำคีง ให้ลูกหลาน แล้วโยนไปตามขบวนแห่ บางคนใช้หวดนึ่งข้าวเหนียวที่ไม่ใช้แล้ว ทำเป็นสาย แล้วเอาข้าวดำ ข้าวแดง ดอกไม้ ธูปเทียน ใส่ลงไป หิ้วตามขบวนไปด้วย เจ้าปู่จะทำการป้องกันอันตรายให้กับลูกผึ้งก้นเทียน โดยการใช้ปลายดาบขีดหน้าประตูบ้านทุกหลังคาเรือน และกระทืบเท้าสามครั้ง จนรอบหมู่บ้าน เมื่อซำฮะรอบหมู่บ้านเสร็จแล้ว เจ้าปู่จะทำการส่งกระทงหลวงท้ายหมู่บ้าน คือตรงข้ามปั๊มน้ำมันแก้วมาบริการ ส่วนบ้านท่ามะนาว และบ้านท่าวังแคน จะส่งกระทงหลวงทางน้ำ โดยการทำเป็นแพลอยตามแม่น้ำเลย เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา ชาวบ้านจะนิมนต์พระสงฆ์มาสวดมงคล เพื่อเป็นการให้ขวัญและกำลังใจกับลูกผึ้งก้นเทียน เป็นอันเสร็จพิธี จุดเด่นของประเพณีบุญซำฮะบ้านนาอ้อ ที่ไม่เหมือนหมู่บ้านอื่นคือ กรณีผิดผีบ้านเมืองเกิดความเดือดร้อน ผู้คนล้มตายโดยไม่รู้สาเหตุ บ้านเมืองไม่อยู่เย็นเป็นสุข กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน จะประชุมปรึกษาหารือกัน แล้วจะจัดพิธีซำฮะใหญ่ แต่งเครื่องประกอบบุญซำฮะดังนี้ เมี่ยงหนึ่งพันคำ หมากหนึ่งพันคำ บุหรี่หนึ่งพันมวน ธงช่อ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ หรือชาวบ้านเรียกว่า ลงดำนา ที่หน้าอุโบสถวัดศรีจันทร์ ส่วนผ้าพาด บาทคลุม พึ่งพันน้ำมันหมื่น ไปถวายถ้ำผาปู่ ส่วนเครื่องประกอบอื่นๆ คล้ายกับการทำบุญซำฮะทั่วไป มีเฝือเลา เฝือคา อ่างน้ำมนต์ ด้ายสายสิญจน์ และที่สำคัญต้องแต่งให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งวัน เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับคนบ้านนาอ้อ ชาวบ้านมีความสามัคคีกัน มีการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน เช่น ให้ทุกครัวเรือนเหลาไม้ไผ่มาหลังคาเรือนละสองร้อยไม้ เพื่อทำก้านธงช่อ และบ้านใครมีฝ้ายก็เอามารวมกัน เสร็จแล้วมีคนที่ทำหน้าที่ในการอิ่วฝ้าย ดีดฝ้าย จนถึงการปั่นเป็นเส้นแล้วมาทอเป็นผืน เพื่อนำไปถวายดวงวิญญาณของผีบรรพบุรุษ ตามจารีตฮีตครองที่เคยปฏิบัติสืบต่อกันมา